สวัสดีเพื่อนๆชาวจินทิงซานทุกท่าน วันนี้เราก็อยู่กันต่อในนิยาย ลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 114 ก่อนอื่นก็เช่นเคยครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมไปถึงคนที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ภาพเปิดมาณจินถิงซานภายในห้องลับ บัดนี้ลู่โจยังคงระดมใช้พลังของตัวเองซัดเข้าไปที่กล่องลึกลับใบเดิม กล่องใบนั้นยังคงไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยแม้แต่น้อย แม้แต่รอยขีดข่วนบนกล่องก็ไม่มีเช่นเดียวกัน บ้าเอ๋ยนี่มันอะไรกัน กล่องนี้ข้าเปิดไม่ได้ หมายความว่าข้านั้นจะต้องเสียแต้มบุญไปกว่า 2,000 ฟรีๆอย่างนั้นเหรอ ลู่โจได้แต่ก้มศีรษะลงอย่างระมัดระวัง เขาพยายามที่จะสังเกตรอยแตกบนกล่องใบนั้นนะครับ แต่แล้วมันก็ไม่มีอะไรเลย และดูเหมือนว่ากล่องนี้ไม่มีอะไรพิเศษอีกด้วย ในตอนนั้นนะครับลู่โจได้นึกถึงอาวุธที่ตัวเขามี ใช่แล้วอาวุธนิรนามนั่นเอง จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ กับกล่องใบนี้ถ้าหากโดนอาวุธนิรนามของข้าโจมตีเข้า ลู่โจไม่รอช้านะครับ รีบยกมือขวาขึ้นมาทันที หลังจากนั้นดาบรูปร่างที่สวยงามก็ถูกสร้างขึ้นมาจากอาวุธนิรนามได้ปรากฏขึ้นบนมือขวาของเขา ตัวเขาได้ใช้ดาบเล่มนั้นนะครับ โจมตีไปที่กล่องปริศนาอย่างเบามือที่สุด เพลง อาวุธปริศนานะครับ ได้เข้าปะทะกับกล่องปริศนา ในตอนนั้นเองประกายไฟก็ได้ส่องสว่างไปทั่วทั้งห้องลับ สิ่งที่ลู่โจนะครับทำเป็นอย่างแรกก็คือตรวจสอบผลลัพธ์ของอาวุธนิรนาม มันนั้นไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนอะไร หลังจากนั้นเขาก็เหลือบไปมองที่กล่องปริศนา สภาพของมันก็เหมือนกันกับอาวุธนิรนาม กล่องใบนั้นยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ มันมีรอยขีดข่วนเพิ่มขึ้นมากเท่านั้น ในตอนนั้นนะครับลู่โจได้กระพริบตา อย่างไรก็ตาม ชั่วพริบตาที่เขากระพริบตานั้นรอยข่วนทั้งหมดก็หายไปเสียแล้ว จากที่เขาสังเกตดูนะครับ เหมือนว่าอาวุธนิรนามนั้นจะแข็งแกร่งกว่ากล่องใบนี้ แต่ถึงแบบนั้น วัสดุที่ใช้สร้างกล่องใบนี้เองก็ดูแปลกประหลาดเกินไป กล่องใบนี้นั้นสามารถช่วยฟื้นฟูกล่องของตัวมันเองได้ อาวุธนิรนามของลู่โจนั้นสามารถทำลายสุดยอดอาวุธระดับโลกของอัศวินดำได้อย่างง่ายดาย นั่นหมายความว่ากล่องใบนี้จะต้องมีความแข็งแกร่งพอๆกับอาวุธระดับสรวงสวรรค์เป็นแน่แท้ ลู่โจรีบลุกขึ้นนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจที่จะยอมแพ้ในกล่องใบนี้ไป ยังไงซะกล่องใบนี้ระบบก็เป็นผู้ขายให้กับตัวเขาเอง มันต้องมีประโยชน์อย่างน้อยภายในภาคหน้าอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะกังวลใจเรื่องเกี่ยวกับการเปิดกล่องใบนี้ไป ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้อะไร ลู่โจมั่นใจว่าในที่สุด ในอนาคตเขาจะต้องหาทางออกได้อยู่ดี เคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ดิง ลู่โจได้นั่งขัดสมาธินะครับก่อนที่จะเริ่มทำความเข้าใจเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์อีกครั้ง ในช่วงเวลานี้การทำความเข้าใจเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์นั้นเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าการเปิดกล่องใบนี้มาก เนื่องจากลู่โจนั้นนะครับได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างตัวเขาไม่ต้องเป็นผู้เรียบเรียงตัวอักษรในเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์อีกต่อไปเมื่อลู่โจสงบสติอารมณ์ได้ในตอนนั้นเคล็ดอักษรสวรรค์ได้ปรากฏขึ้นภายในหัวใจของเขาเนื้อหาทั้งหมดได้เคลื่อนไหวไปมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับว่าพระเอกนั้นกำลังดูภาพยนตร์อยู่ ในขณะเดียวกันนะครับที่ห้องประชุม ของแท่นบูชาหยกเขียวผู้อาวุโสคนที่5จากสำนักเทียมธรรมจางซูก็ได้เล่าเรื่องสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับจางหยวนฉานผู้ที่เป็นเจ้าสำนักของสำนักเที่ยงธรรมใบหน้าของเขานะครับตอนนี้เปียกโชกไปด้วยน้ำตาในขณะที่ตัวเขาเล่าตัวเขาก็ได้คิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะแบบนั้นผู้อาวุโสคนอื่นๆนะครับที่ได้ฟังจึงได้แต่ส่ายหัวออกมา เจ้าสำนักเหรินบู่เผิงแห่งวิหารปีศาจนะดูเหมือนว่าจะจงใจพาพวกเราทุกคนไปที่แท่นบูชานี่เป็นกลอุบายล่อเสือออกจากถ้ำอย่างแน่นอนเพราะแบบนั้นจีเทียนเต้าจึงได้ใช้โอกาสนี้สังหารผู้โชจางไปยังไงล่ะข้าเคยบอกแล้วว่าไอ้พวกฝ่ายอธรรมน่ะมันเชื่อใจไม่ได้ จางซูเจ้าแน่ใจหรือว่าที่เจ้าเห็นเจ้านั่นคือปรมาจารย์จีเทียนเต้าจอมมหาวายร้ายคนนั้นจริงๆคนที่สังหารผู้อาวุโสจางนะ จางหยวนชานนะครับได้ตามออกมาอีกครั้งในขณะที่เอามือไขว้หลังอยู่ เฮ้อข้าน้อยแน่ใจถ้าหากว่าท่านเจ้าสำนักไม่เชื่อแล้วก็ให้ถามเหล่าสาวกทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ให้เป็นพยานได้เลย จางชูนะครับยกมือขึ้นก่อนที่จะแสดงให้เห็น สิ่งเหล่านี้กับเจ้าสำนักคนอื่น ดูเหมือน เขานั้นได้ยกมือของตัวเองนะครับนิ้วมือของเขานั้นได้ถูกตัดออกใช่แล้วคนที่ตัดออกนั้นก็คือเจ้าดาบปีศาจตัดไปทุกคนที่อยู่ที่นั่นถึงกับตกใจเฮ้แล้วเจ้ารอดจากการเผชิญหน้ากับดาบปีศาจคนนั้นมาได้ยังไงกัน ข้า พ่อ จางหยวนซานนะครับตะคอกออกมาท่ามกลางที่ประชุมในตอนนั้นเองไม่มีใครแม้แต่จะกล้าส่งเสียงออกมาทุกคนที่อยู่ที่นั่นไม่แม้แต่จะกล้าสนทนากันเองพวกเขาทุกคนได้แต่จับจ้องมาที่ผู้เป็นเจ้าสำนักจางหยวนชานขมวดคิ้วก่อนที่จะพูดออกมาอย่างเสียงอันดังก้องว่า เรื่องในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นมากมายพวกเรานั้นไม่ควรจะด่วนสรุปอะไรถ้าหากยังไม่รู้ตื้นลึกหนาบางให้ดีเสียก่อนนะในตอนนี้พวกเราจะต้องเก็บงำความตายของผู้อาวุโสจางไว้ก่อน นี่ท่านจะปล่อยให้ผู้อาวุโสจางตายฟรีงั้นเหรอ เฮ้แล้วทำไมล่ะ เจ้าไปแก้แค้นให้มันเจ้าจะทำได้อย่างนั้นเหรอ จางหยวนชานถามออกมาทันควัน ในห้องประชุมก็เงียบงันลงอีกครั้ง จะมีใครเล่ากล้ายั่วยุนะครับศาลาจินถิงซานได้อีก แม้แต่กองกำลังพิเศษจากเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์อย่างสี่อัศวินดำที่นำโดย ฟานซุยเหวินในอดีตนั้นก็ยังไม่อาจที่จะหนีรอดออกมาจากจินถิงซานได้ จูชานชินจากวิหารปีศาจเองก็ สู้ จินชานนะครับ อดีตหมายเลข2ของวิหารปีศาจเองที่อยู่ในขั้นหยวนเซินเจียเอง เขาก็ได้ตายลงที่จินถิงซานก่อนหน้านั้นเช่นเดียวกัน แล้วจะมีผู้ใดเล่ากล้าไปที่นั่นอีก สิ่งเดียวที่พวกเขาทั้งหมดนะครับทำได้คือ อย่างเดียวนั่นก็คือการรอเท่านั้น พวกเขาต้องรอให้อายุขัยของจีเทียนเต้าหมดลงเสียก่อน เมื่อวันนั้นมาถึง ศาลาจินถิงซานจะถูกบดขยี้จนราบเป็นหน้ากองแน่นอน ตัดสลับเหตุการณ์มานะครับณเมืองถังซีเมืองที่อยู่ห่างออกไปจากภูเขา หลายสิบไมล์ด้วยกัน ที่เมืองนี้นั้นมีชายชราคนหนึ่งและชายวัยกลางคนที่กำลังนั่งรวมโต๊ะสนทนากันอยู่ ชายวัยกลางคนนะครับลังเลอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะพูดออกมา ท่านอาจารย์ พวกเราจะไปที่จินถิงซานจริงๆงั้นเหรอ ข้าได้ยินมาว่าที่นั่นมันเป็นการรวมตัวของเหล่ายอดมหาวายร้ายทั้งชั่วร้ายและบ้าคลั่งนะ ถ้าหากไปที่นั่นเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ ชายชราที่อยู่ตรงข้ามนะครับ ก็ได้ถอนหายใจออกมา ในขณะนี้ขอส่ายหัวและตอบ เฮ้อ ข้าน่ะลังเลมาตลอด 20 ปีที่ผ่านมานี้ จนมันนั้นเกิดเป็นปมในใจ มันเป็นเพราะความกลัว และแน่นอน หรืออาจจะเป็นเพราะความกังวลของข้า ข้ากังวลว่าตัวเองนั้นจะทำให้ตัวข้านั้นเสียชื่อเสียงกับสำนักหยุนเสื่อมเสียไป แต่ถึงแบบนั้นข้านั้นก็ไม่ได้กังวลอีกต่อไป จีเทียนเต้านั้น เขามีอายุมากจนไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ต่อไปแล้ว ถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆข้านั้นจะต้องเก็บ ปมในใจแบบนี้ ข้านั้นจะต้องรีบเก็บปมในใจที่มีเพื่อไปเยี่ยมเยียนจีเทียนเต้าที่จินถิงซานดู ถ้าหากข้าไม่ได้สะสางเรื่องราวในอดีตข้าผู้นี้นั้นคงจะนอนตายตาไม่หลับแน่ เฮ้แต่ไม่ว่ายังไงเส้นทางของพวกเราฝ่ายธรรมะอันสูงส่งกับเส้นทางของฝ่ายอธรรมอันชั่วร้าย มันไม่สามารถบรรจบกันได้นะ ถ้าหากไม่ใช่เพราะตำแหน่งผู้อาวุโสของสำนักหยุนข้าคงจะไม่เลื่อนจนมาถึงวันนี้หรอก ชายชราได้พูดขึ้นนะครับ ชายวัยกลางคนก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับมาก่อนที่จะถอนหายใจและพูดต่อว่า เจ้านะยังหนุ่มยังแน่น เจ้าไม่ต้องรีบเข้ามายุ่งเรื่องแบบนี้ดีกว่า ไว้อายุของเจ้าพอๆกับข้าเมื่อไหร่ ในตอนนั้นเจ้าก็จะเข้าใจทุกอย่างเอง เฮ้อ ข้าไม่เข้าใจจัง ข้าไม่เข้าใจเลยว่าท่านคิดอะไรอยู่ หุบปากของเจ้าซะ ข้านะตัดสินใจไปแล้ว เจ้าเองก็อย่าพูดแบบนี้อีกจะดีกว่า ชายชราได้พูดออกมาอย่างไม่สบอารมณ์สักเท่าไหร่ ชายวัยกลางคนได้แต่เก็บความคิดของตัวเองเอาไว้ต่อไป วันเวลาผ่านไปนะครับ บัดนี้สองวันได้ผ่านพ้นไปในพริบตา ในช่วงเวลาที่ลู่โจทำความเข้าใจเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์อยู่ในตอนนั้น จิตของเขาก็ได้ รวมไปถึงร่างกายที่มีได้รับการฟื้นฟูมากขึ้นด้วย เมื่อลู่โจลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ เขาก็เหลือบมองไปที่แต้มบุญของตัวเองที่เหลืออยู่ในระบบ ตอนนี้เขาเหลือแต้มบุญ 3,860 แต้ม 3,862 แต้มด้วยกัน เฮ้อ ถ้าหากจะหาแต้มบุญจากการทำภารกิจมันคงช้าเกินไป ในตอนนี้นะครับ ลู่โจก็ได้เลือกที่จะใช้วิธีใหม่ เขาจำได้ว่าตราบใดที่มีคนสมาวิภักดิ์และยอมเคารพตัวเอง ตัวเขาจะได้แต้มบุญมา และในตอนนี้เขาคิดออกแล้วว่าจะใช้หรือให้เหล่าลูกศิษย์สาวกของตัวเองนั้นทำแบบไหน เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นได้รับแต้มบุญมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ดีนะครับ ในเวลานี้จู่ๆเสียงของหยวนเอ๋อนั้นก็ดังขึ้นในทันที ท่านอาจารย์ มีใครบางคนกำลังรออยู่ที่เชิงเขาค่ะ เขากำลังรอเข้าพบท่านอาจารย์อยู่ เฮ้ใครกัน เขาชื่อฮั่ววู่เต๋าค่ะ ลู่โจรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยนะครับ ไม่คิดมาก่อนเลยว่าฮั่ววู่เต๋าจะปรากฏเร็วถึงขนาดนี้ ถ้าหากเขานั้นอยู่ที่จินถิงซานที่แม้แต่ทุกคนยังเกรงกลัวแบบนี้ เจ้านี่กลับเป็นคนที่มีความกล้าที่จะมาที่นี่ เขานั้นมีความอาถรรพ์อยู่พอตัวเลยทีเดียว เอียด เสียงประตูเปิดออกนะครับ ลู่โจได้ผลักประตูห้องลับออกมาจากนั้นในตอนนั้นเอง เขาเดินออกมาพร้อมกับการใช้มือไขว้หลังไปด้วย ท่านอาจารย์ ดูเหมือนว่าท่านจะดูอ่อนเยาว์ลงอีกแล้วนะคะหยวนเอ๋อรีบทักพร้อมกับรอยยิ้ม ลู่โจได้ยินแบบนั้นนะครับ ก็ได้พูดเหน็บแนมนาง เฮ้เฮ้เฮ้ถ้าหากเจ้ามีเวลามากพอที่จะมาประจบประแจงข้า ก็เอาเวลาไปฝึกฝนตัวเองเสียเถอะ เจ้านะควรทำตัวเองให้เหมือนกับศิษย์พี่สามและศิษย์พี่สี่ของเจ้าซะ ได้ค่ะท่านอาจารย์หยวนเอ๋อนั้นรับทราบแล้วหยวนเอ๋อนางก็พยักหน้าอย่างเชื่อฟัง ทั้งลู่โจและหยวนเอ๋อนั้นทั้งคู่ได้เดินออกจากห้องโถงไปยังศาลาหลักของจินจิงศาสตร์ในตอนนั้นเองนะครับโจชี่เฟิงฟางสงรวมไปถึงผู้ฝึกยุทธหญิงจากวังจันทราก็ได้อยู่ที่ห้องโถงอยู่ก่อนแล้วรุยมูเซิงและหมิงซื่ออินที่ได้ยินเรื่องนี้นะครับก็รีบมา standby รออยู่แล้วเช่นเดียวกัน ท่านอาจารย์ในตอนนี้หัววู่เต๋าใกล้ที่จะเดินทางมาถึงแล้ว ผู้ฝึกยุทธนะครับต่างก็พูดรายงานขึ้นพร้อมกับโค้งคำนับ ลู่โจได้ฟังแบบนั้นนะครับ ก็ได้ลูบเขาอย่างใจเย็น เขานั้นก็ได้จำได้ว่า เจ้าเย่ยังอยู่ในถ้ำแห่งเงาสะท้อน และเมื่อคิดได้แบบนั้นตัวเขาเลือกที่จะเอ่ยถามออกมา เอ่ยตอนนี้นั้น เจ้าเย่นั้นสำนึกผิดแล้วหรือยังหมิงซื่ออินที่ได้ยินแบบนั้นก็โค้งคำนับเป็นคนแรกนะครับรีบตอบคำถาม ศิษย์น้องห้าได้ไตร่ตรองเรื่องราวอดีตของตัวเองอยู่ที่ถ้ำเงาสะท้อนในทุกๆวันแล้วท่านอาจารย์ เวทมนต์คาถาทำให้นางนั้นมีอาการทรุดหนักไหมลู่โจถามออกมาอย่างสนอกสนใจ ศิษย์คิดว่าตอนนี้นางยังคงไม่เป็นไรครับ พยักหน้าในทันทีนะครับพระเอกของเราพลังของเวทมนต์คาถาเป็นสิ่งที่น่าแปลกประหลาดอย่างแท้จริงพลังของเวทมนต์คาถาที่ผนึกวรยุทธ์ของเจ้าเย่เอาไว้ได้นั้นในตอนนี้คนที่ใช้วรยุทธ์เวทมนต์คาถาอยู่ในพระราชวังคงจะต้องทำอะไรหรือวางแผนสักอย่างแน่จับตาดูนางเอาไว้ก็แล้วกัน ศิษย์เข้าใจแล้วท่านอาจารย์ และเวลาผ่านไปชั่วครู่หนึ่งบัดนี้สาวกหญิงก็ได้เชิญนะครับชายชราหนึ่งคนที่อายุราว70กับอีกคนหนึ่งที่เป็นชายวัยกลางคนที่ดูธรรมดาเป็นอย่างมากอีกหนึ่งคนรวมแล้วสองคนนี้ก็ได้ มายังทิศทางของห้องโถงหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วชายวัยกลางคนนะครับที่เห็นอย่างนั้นเขาก็ได้ประมาเป็นอย่างมากเขามองไปรอบๆในทันทีที่ก้าวมาถึงห้องโถงใหญ่ ในทางกลับกันนะครับชายวัยกลางคน ที่มีอายุมากกว่าหรือก็คือชายแก่นะครับไม่ได้ประมาเลยแม้แต่น้อยสีหน้าของเขานั้นยังคงเข้มขรึมในขณะที่เดินมาด้วยความเร็วที่ไม่เร็วไม่ช้าเกินไป นี่คือวัววู่เต๋าผู้ที่เคยต่อสู้กับจีเทียนเต้าเมื่อนานมาแล้วอย่างนั้นเหรอในขณะที่เดินมานะครับใจกลางห้องโถงชายชราคนนั้นก็ได้เลือกที่จะคุกเข่าเขาเลือกที่จะประสานมือทำการจัวอี้เพื่อทำความเคารพคารวะผู้เป็น ปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายอย่างจีเทียนเต้าโอ้พวกเราได้พบกันอีกแล้วนะเหล่าสาวกอื่นๆนะครับเมื่อเห็นท่าเหล่าสาวกคนอื่นๆเมื่อเห็นท่าทีเช่นนั้นรู้สึกไม่พอใจลู่โจเหลือบมองไปที่ชายชราคนนั้นก่อนที่จะพูดขึ้นนั่งลงสิ วัววูเต๋านั้นนะครับตอบรับข้อเสนอโดยดีเขานั่งลงก่อนที่จะพูดขึ้นในทันทีว่าข้านั้นแวะมาเยี่ยมท่านในวันนี้ แต่จริงๆแล้วข้าอยากที่จะมาให้เร็วกว่านี้แต่เพราะข้านั้นถูกธุระรวมไปถึงหลายๆเรื่องที่มันข้องเกี่ยวผูกมัดเอาไว้ข้าเลยต้องใช้เวลาอยู่เนิ่นนานข้านั้นจึงได้มาล่าช้าแบบนี้ลู่โจรูปเขานะครับเขาไม่ได้รีบร้อนที่จะพูดออกมาแต่อย่างใดตัวเขานั้นพูดตอบกลับมาอย่างไม่แยแส ฮั่ววู่เต๋าเจ้าน่ะมาจากสำนักหยุนสำนักฝ่ายธรรมะคือผู้ยึดถือในเส้นทางของคุณงามความดี เจ้าไม่กลัวว่าข้านั้นจะฆ่าเจ้าเพราะเจ้ามาเยือนถึงจินจิงซานของข้าแบบนี้งั้นเหรอฮั่ววู่เต๋าได้ยินแบบนั้นนะครับตอบกลับไปอย่างใจเย็นข้าอาจจะเคยกลัวในอดีตแต่ในตอนนี้ข้าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วข้านั้นเคยผ่านเส้นแห่งความเป็นความตายมาหลายต่อหลายครั้งถ้าหากข้ากลัวท่านจริงๆข้าคงจะไม่มาที่นี่ในวันนี้ หยวนเอ๋อที่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็ได้พูดออกมาพร้อมกับรอยยิ้มเฮ้เจ้านี่มันช่างกล้าหาญเสียจริงหลังจากที่นางพูดจบนะครับนางก็ได้ตะคอกใส่ชายวัยกลางคนที่อยู่ถัดออกไปจากฮั่ววู่เต๋าชายคนนั้นนะครับที่ได้ยินถึงกับตกใจกลัวเมื่อ ฮั่ววู่เต๋านะครับเห็นแบบนั้นเขาก็มองชายวัยกลางคนที่อยู่ใกล้ๆด้วยหางตาราวกับว่ากำลังจะตำหนิพฤติกรรมของเขาอยู่นั่นเองข้านะสูญเสียเกียรติสูงสุดในชีวิตไปนานแล้วสำหรับข้านะไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีกต่อไปชายวัยกลางคนนะครับได้เปลี่ยนเป็นสีหน้าแห่งความหวาดกลัวให้กลายเป็นสีหน้าแห่งความยากลำบากแทนลู่โจนั้น เขาที่ได้ยินแบบนั้นก็ลูบเขาก่อนที่จะเริ่มพูดออกมาและชื่นชมยกย่องความกล้าหาญของฮั่ววู่เต๋าเองนั่น ชื่นชมความกล้าหาญของผู้โสฮั่วนั่นเองฮั่ววู่เต๋าได้ทำท่าทางนะครับคารวะลู่โจก่อนจะเริ่มพูดอีกครั้ง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าหมกมุ่นอยู่กับการฝึกฝนตัวเองเพื่อสักวันนั้นข้าหวังว่าจะลืมเรื่องในอดีตได้แต่ว่าข้านั้นกลับ หยุดอยู่ที่เดิมข้านั้นไม่สามารถไปข้างหน้าได้เลยแม้แต่น้อยหมิงซืออินที่ได้ยินแบบนั้นนะครับก็ยิ้มและพูดแทรกออกมาในทันทีเยี่ยมไปเลยเจ้านี่เป็นผู้อาวุโสของสำนักหยุนเลยไม่ใช่เหรอ ฮั่ววู่เต๋าโบกมือก่อนจะพูดกลับมา ก่อนที่ข้านั้นจะเดินทางมาที่นี่ ข้านั้นได้สละตำแหน่งลาออกจากการเป็นผู้อาวุโสไปแล้วนะทุกคนต่างก็ตกตะลึงนะครับเมื่อได้ยินเช่นนี้โดยปกติแล้วมนุษย์นั้นล้วนแล้วแต่ให้ความสำคัญกับตำแหน่งอำนาจและชื่อเสียงเป็นอย่างมากแต่ชายคนนี้ที่เป็นหนึ่งในผู้อาวุโส ของสำนักหยุนที่เป็นสำนักที่ได้ชื่อว่าทรงพลังที่สุดสำนักหนึ่งเขานั้นกลับเลือกที่จะยอมทิ้งมันเพียงเพื่อที่จะมาที่นี่โดยที่ตัวเองนั้นไม่ต้องมีมลทิน เขาละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างละทิ้งตำแหน่งของตัวเองไปอย่างง่ายดายหลังจากพูดจบฮั่ววู่เต๋าก็เปลี่ยน ไปจริงจังมากกว่าเดิมนะครับข้านะอายุมากแล้ว ในไม่ช้าข้าคงจะแหลกสลายและตายกลายเป็นผุยผงวันนี้ข้าที่มายังจินถิงซานเพื่อที่จะมาสะสางปมในใจเท่านั้นเอ๋ปมในใจอะไรของเจ้าล่ะหยวนเอ๋อนะครับถามออกมาในขณะที่นางกำลังเล่นผมของตัวเองไปด้วยฮั่ววู่เต๋าได้ตอบกลับมาอย่างช้าๆเฮ้อ20 ปีที่แล้วข้าได้พ่ายแพ้กับท่านจีและตั้งแต่นั้นมาข้าไม่เคยที่จะก้าวผ่านและไม่สามารถพัฒนาวรยุทธ์ของตัวเองได้เลย วันนี้นั้นเราจะได้มาสะสางปมในใจของข้ายังไงล่ะ แล้วปมในใจของเจ้าเกี่ยวอะไรกับอาจารย์เจ้า แล้วปมในใจของเจ้าเกี่ยวอะไรกับอาจารย์ของข้าด้วย หมิงซื่ออินถามออกมา เพราะปมในใจที่ข้าเกิดขึ้นนั้นมันเป็นเพราะท่านผู้อาวุโสจียังไงล่ะ เพราะแบบนั้นการจะสะสางปมในใจก็ต้อง ใช้เขาที่เป็นปม ที่เป็นบุคคลที่ได้สร้างบาดแผลนี้ สามหาวหมิงซื่ออินพูดออกมาอย่างไม่พอใจนะครับ ใครอนุญาตให้เจ้าเรียกอาจารย์ว่าท่านจีกัน นอกจากนี้วรยุทธ์ของเจ้าไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเลยจาก 20 ปีก่อนนะ แล้วเจ้ายังมากล้าที่จะท้าดวลอาจารย์ของข้าอีกงั้นเหรอ หัววูเต๋านะครับ ตอนนี้เขาเต็มไปด้วย ผู้คนที่รายล้อมอยู่ ผู้คนทั้งหลายนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นสุดยอดมหาวายร้ายที่ร้ายกาจที่สุดในโลกและเป็นเพราะแบบนั้นการเรียกชื่อ ผู้เป็นอาจารย์โดยไร้ซึ่งความเคารพแบบนั้นจึงไม่เหมาะสม ต่อหน้าลู่โจนั่นเอง เฮ้อ ข้าเป็นคนหยาบคายต้องขอไปด้วยจริงๆ วัววูเต๋ารีบพูดออกมาอย่างจริงใจ ลู่โจลูบเขานะครับ ไม่ต้อง ไม่เป็นไรหรอก ศิษย์ของข้าเองก็เป็นคนวู่วาม เขาแค่พูดแทนข้าเท่านั้น ได้โปรดเจ้าอย่าถือสาเลย เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับ หมิงซื่ออินก็รีบ สงบสุขในทันที เขานะครับยังทำหน้าเคร่งขรึมมองไปที่หัววูเต๋าต่อไป หัววูเต๋าได้ยินคำพูดของหมิงซื่ออินไม่ได้สะทุกสะท้านเลยนะครับ เขานั้นพูดขึ้นในทันทีว่าข้ากลับมายังจินทิงซานโดยมีเพียงแค่เป้าหมายเดียวเท่านั้น ข้ามาที่นี่เพื่อที่จะคลายปมในใจ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่ได้ต่อสู้กับท่านมา 20 ปีแล้ว ยังไงซะข้าก็ยัง ยอมรับแต่โดยดีว่าไม่เหมาะสมที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของท่านหรอกนะ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตอนนี้ เดี๋ยวในตอนหน้ามาดูกันว่าไอการแก้ไขปมในใจของฮั่ววูเต๋าหนึ่งในสุดยอดผู้อาวุโสในอดีตนะครับที่เคยต่อสู้กับจีเทียนเต้าเนี่ยเขาจะสามารถแก้มือกับพระเอกของเราได้หรือเปล่า แต่ว่าพระเอกของเราในตอนนี้ก็มีการ์ดแค่ไม่กี่การ์ดเนาะจะสามารถรับมือเขาได้โดยง่ายหรือสามารถจัดการโดยเร็วที่สุดได้หรือไม่เราก็ต้องมาลุ้นเอาใจช่วยพระเอกกันในตอนหน้าเนาะ ก็ฮั่ววูเต๋านะครับ เขานั้นอยากที่จะให้พระเอกลองโจมตีใส่ตัวเอง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ พระเอกนั้นก็ได้ปฏิเสธไปในเบื้องต้นเนาะ โดยเขาไม่อยากเอาเปรียบ เขาให้เหตุผลมาแบบนั้นนะครับ และถ้าหากในฝั่งของฮั่ววูเต๋าสามารถรับการโจมตีของหมิงซื่ออินกับรุ่ยมู่เซิงได้ เขาอาจจะยอมรับข้อเสนอ เพราะว่าบัดนี้อย่าลืมนะครับ รุ่ยมู่เซิงกับหมิงซื่ออินเองก็ได้มีอาวุธระดับสวงสวรรค์นำซ้ำอย่างไปถึงขั้นหยวนเซินเจียชีกเช่นเดียวกันแล้ว เรามาดูกันนะครับว่าความแข็งแกร่งของเต่าผนึกฟ้าฮั่ววูเต๋าชายคนนี้ที่เขาว่ากันว่ามีพลังในการป้องกันมากที่สุดในใต้หล้านั้น จะสั่นสะท้านสั่นคลอนจินจิงซานแห่งนี้ได้อีกครั้งหรือไม่ เราก็จะได้รู้กันแน่นอนครับว่าจะเป็นเด็กตบคนแก่หรือว่าคนแก่ตบเด็กในตอนหน้าเนาะเพราะว่าหมิงซื่ออินเนี่ยบัดนี้มันห้าวเหลือเกินนะครับ หลังจากได้เคียวพื้นพิภพมาเนี่ยก็มาดูกันนะครับ ส่วนตัวแล้วค่อนข้างชอบนะครับเฮียวไอหัววูเตาอะไรเนี่ยมันดู ไม่สนใจชื่อยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ และวันนี้ยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อมาสะสางกับพระเอก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ